สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ในคลิปนี้เราจะมาบอกเล่า 90 เกี่ยวกับดาว 3 ดวง อันมีดาวเสาร์ดาวราหูและดาวเกตที่จะมามีความเกี่ยวข้องกัน โดยเกิดการเป็นโยกเกตและเล็งกัน คือดาวเสาร์และดาวราหูจะโยกถึงกัน ส่วนดาวเกตจะตีโกนกับดาวราหูและเล็งกับดาวเสาร์นี่คือรูปดาวที่จะส่งผลต่อชาวลัคนา 12 ราศี โดยดาวทั้ง 3 ดวงนี้มีดาวเสาร์และดาวราหูเป็นดาวฝ่ายบาปเคราะห์ และมีดาวเกตเป็นดาวที่จะส่งกำลังให้ดาวเสาร์และดาวราหู เกิดปฏิกิริยาอาการเกี่ยวข้องกันเป็นลูกโซ่ อันเนื่องมาจากการเกิดเกณฑ์โยกและเล็งต่อกัน ซึ่งจะส่งผลต่อชาวลัคนา 12 ราศีอย่างไรนั้น เรามาดูกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ลำดับถัดมาเราก็จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร จากการที่ดาวทั้ง3ดวงนี้มามีโยกเกณฑ์และเล็งกัน จะมีผลต่อชาวราศีมังกรคือ การที่ได้เป็นตัวแทนเป็นการรับช่วงเปลี่ยนผ่านในเรื่องของเงินเงินทองทองทรัพย์สินที่จะทำให้เกิดรายได้ประจำหรือเป็นเงินเก็บกิน เช่นเงินฝากเงินธนาคารเงินเก็บกินเกี่ยวกับที่ดินบ้านเช่าหรือเงินค่าเซ้งเงินดอกเบี้ยส่วนต่างๆเงินประกันชีวิต ซึ่งจะเป็นการเข้าไปเกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อม จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม แต่บอกได้เลยว่าผลประโยชน์รายได้นี้ที่เข้ามือไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ความหมายก็คือผลประโยชน์หรือการได้มาของทรัพย์สินนั้น เงินทองเหล่านี้มันเหมือนมีสิ่งที่ต้องมนต์ต้องคำสาปในตัวมันเอง ด้วยเหตุที่ว่าเจ้าของทรัพย์ที่เราไปหยิบไปจับของเขามานั้น มีความยึดถือยึดติดหวงแหนในทรัพย์สินของเขามาก เหมือนที่เขาพูดว่าแม้เจ้าทรัพย์นั้นจะตายไปแล้ว ก็ยังไม่ไปผุดไปเกิด ยังคงเฝ้าดูและหวงแหนทรัพย์นั้นตลอด ฉะนั้นชาวราศีมังกรก็จงพิจารณาดูว่าการเข้าไปแตะต้องทรัพย์สินนั้น มันมีผลดีกับเราหรือเปล่า ถ้าท่านไม่เชื่ออะไรเลย เพราะมีความอยากจะได้ทรัพย์นั้น ผลที่จะตามมาก็คือท่านจะรับผลร้ายภายหลัง แต่ถ้าท่านมองผ่านไม่ไปยุ่งไปเกี่ยว ท่านก็จะปลอดภัย ถือว่าเรื่องนี้มันก็ท้าทายจิตใจพอสมควรนะครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ชาวช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากท่านที่เข้ามาชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ